สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าอาคมครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้กับทุกคนฟัง เรื่องของผมนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผมและก็คุณผู้หญิงครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมมาสมัครงานเป็นคนขับรถให้กับนายหญิงคนหนึ่ง บ้านของเขานั้น ใหญ่โตมากเลยนะครับ เป็นบ้านสุดหรู อยู่ในใจกลางเมือง มีบ้านหลังเดียวนี่นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดและก็หรูที่สุดครับ ซึ่งนายหญิงของผมนั้น เขาได้สามีต่างประเทศครับ สามีของนายหญิงก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ประเทศของเขาครับ โดยนานทีจะกลับมาเยี่ยมคุณผู้หญิงทีครับ ผมจำได้ว่าคนเก่าเล่าให้ฟังว่า สามีของเธอมักจะกลับมาหาเธอปีละสองสามครั้งเองครับ ซึ่งครั้งละสองสามวันไม่นานครับ แต่คนเก่าเขาได้เล่าให้กับผมฟังว่า นายหญิงของผมคนนี้ เขาก็อยากจะมีความสุขอย่างที่คู่รักคนอื่นมีความสุขบ้างครับ แต่ว่าสามีของเธอก็ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องตรงนี้ครับ สามีของเธอโฟกัสแต่เรื่องงานอย่างเดียว จึงทำให้นายหญิงของผมนั้นเหงามากเลยนะครับ ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เธอจึงหาอะไรหรือว่าหางานอดิเรกมาทำครับ เพื่อที่ทำให้เธอนั้นจะได้หายเหงาครับ เธอไม่ค่อยได้ทำงานอะไรเลยนะครับ เพราะว่าสามีของเธอนั้นไม่ได้ให้เธอทำงานแม้แต่นิดหนึ่งเลยนะครับ มีหน้าที่ใช้ตังค์อย่างเดียวครับ ผมเข้ามาทำใหม่ๆ ผมยังนึกอิจฉาชีวิตของนายหญิงของผมคนนี้มากเลยนะครับ ทำไมชีวิตของผมถึงจะไม่มีวันสุขสบายแบบนี้บ้าง ผมได้แต่ฝันอย่างเดียวละครับ เอาเข้าเรื่องกันแล้วกันนะครับ นายหญิงของผมนั้นเป็นคนขี้เหงามากเลยนะครับ จึงหาเพื่อนมาแก้เหงาครับ นั่นก็คือเลี้ยงหมาและก็เลี้ยงแมวครับ ซึ่งแมวก็เป็นเกือบสิบสิบตัวเหมือนกัน แต่ละตัวนั้นนายหญิงของผมดูแลดีทุกตัวเลยนะครับ ชื่อนายหญิงก็ตั้งให้อย่างละมุนมากเลยนะครับ หมาก็เช่นกันครับ หมาที่บ้านมีสิบตัวเหมือนกัน แต่มีตัวโปรดที่สุดมีอยู่หนึ่งตัวครับ ซึ่งเป็นหมาที่ตัวใหญ่ที่สุดกว่าเพื่อนเลย เป็นหมาตัวผู้ด้วยนะครับ เธอชอบหมาตัวนี้มาก เธอดูแลเอาใจใส่ตัวนี้เป็นพิเศษมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ผมคิดว่านายหญิงของผมนั้น เธอสงสัยจะเอ็นดูตัวนี้เป็นพิเศษ แต่ก็นั่นก็มีคนกระซิบบอกกับผมว่านายหญิงของผมนั้นมีเรื่องลับเกี่ยวกับหมาตัวนี้ โดยที่ทุกคนนั้นไม่กล้าพูดอะไรมากมาย คนเก่าเขาบอกว่าให้ผมนั้นก็ดูไปเรื่อยๆครับ และผมก็จะเจออะไรดีๆ จากนั้นผมทำงานกับนายหญิงของผมคนนี้ เป็นเวลาก็หลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็เริ่มจะสังเกตถึงความผิดปกติของนายหญิงคนนี้กับหมาตัวโปรดของเธอครับ ไม่ว่านายหญิงของผม เธอจะทำอะไร จะนอนที่ไหน หรือว่าจะไปไหน นายหญิงของผมก็มักจะนำหมาตัวนี้ไปด้วยทุกครั้งเลยนะครับ และวันนี้เองครับที่ทำให้ผมนั้นได้รู้ความจริงกับคำตอบเรื่องหมาและก็นายผู้หญิงของผมครับ เสียงประตูโดนเคาะสามทีครับก๊อกก๊อกก๊อกอาคม อาคม อยู่ห้องหรือเปล่าจ๊ะ เสียงของนายผู้หญิงของผมเรียกผมขึ้นมาทันที วันนี้เป็นวันหยุด ซึ่งผมก็ได้พูดคุยกันแล้วว่า ผมจะขอเข้างานสายครับ เพราะผมก็ถามรายละเอียดทุกอย่าง ว่านายหญิงของผมนั้นจะออกไปไหนหรือเปล่านายหญิงของผมก็บอกว่าไม่ได้ออกไปไหน ตอนบ่ายค่อยมาหากันแล้วกัน ผมจึงนอนตื่นสายมากเลยนะครับ วันนี้ผมแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ครับ ตามที่เห็น เพราะว่าคนนอนต้องแต่งตัวสบายๆใช่ไหมครับ ครับ มีอะไรหรอครับคุณผู้หญิง ผมก็ได้ขานรับคุณผู้หญิงไป เออ พอดีว่าฉันมีเรื่องด่วนน่ะ นายรีบอาบน้ำแต่งตัวกันแล้วกันนะ แล้วก็ขับรถพาฉันไปที่ที่แห่งหนึ่งกันแล้วกัน ฉันมีธุระด่วน เพื่อนของฉันเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นี้เองจ้ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้เธอนั้น นอนไม่ค่อยเต็มที่วันเท่าไหร่ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดของเธอ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมรีบอาบน้ำและแต่งตัว แล้วจะรีบไปรับเลยนะครับ จ้ะ เดี๋ยวฉันจะไปรอที่ห้องก็แล้วกันนะ จากนั้นผมก็รีบแต่งตัวทันทีครับ ใช้เวลาไม่ถึงแค่สิบนาที ผมก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะผมเป็นคนง่ายๆครับ ไม่ค่อยพิถีพิถัน ผมได้เปิดประตูรถ เชิญครับ คุณผู้หญิง จากนั้นคุณผู้หญิงก็เดินขึ้นไป ซึ่งวันนี้คุณผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่มากกว่าทุกๆวันเลยนะครับ ผมก็รู้สึกผิดสังเกตเหมือนกัน พร้อมกับหมาตัวโปรดของเธอครับ ระหว่างทางผมจึงถามนายหญิงของผมว่า คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงเอาหมาตัวนี้ไปด้วยทุกครั้งหรอครับ แล้วเขาไม่ว่าอะไรหรอครับ ที่โรงแรม ไม่ว่าหรอกจ้ะ วันนี้เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆสำหรับสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ และตัวนี้ตัวโปรดของฉัน ฉันจะส่งเข้าประกวด ถ้าเกิดว่าชนะเลิศขึ้นมา ฉันจะตบรางวัลพิเศษเลยจ้ะ พอถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง ผมก็ได้เห็นว่างานนี้มีแต่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่น้องหมาหลายสายพันธุ์กันเลยทีเดียว แต่เท่าที่ผมดูที่โดดเด่นที่สุดในงาน นั่นก็คือเจ้าหมาตัวใหญ่ตัวโปรดของคุณผู้หญิงของผมนั่นเองครับ ก่อนที่จะลงจากรถ คุณผู้หญิงของผมก็ได้ยื่นธนบัตรใบหนึ่งให้กับผมครับ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เอาไว้ไปเดินช้อปปิ้งกันแล้วกันนะ ค่าเวลา ถ้าเกิดว่าฉันเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะโทรหาทันที ครับ ขอบคุณครับนายผู้หญิง ผมรับเงินนั้นไป และผมก็ได้ไปหาที่จอดรถ ผมก็เดินช้อปปิ้งตามงานของผมนี่แหละครับ จากนั้นก็ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆครับ คุณผู้หญิงของผมจึงโทรหาผม ผมจึงรีบมารับคุณผู้หญิงทันทีเลยครับ ระหว่างที่กำลังนั่งรถอยู่นั้น คุณผู้หญิงของผมก็เอ่ยขึ้นมาว่า นี่ นายอาคม นายคิดว่าหมาของฉันตัวนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ ในงานนายก็คงเห็นแล้วใช่ไหม มีตั้งหลายตัว ใช่ครับคุณผู้หญิง ผมเห็นเหมือนกันครับ ตัวที่เด่น ตัวที่หล่อ และตัวที่ฉลาดที่สุด แสนรู้ที่สุด นั่นก็คือหมาคุณผู้หญิงนี่แหละครับ นายคิดว่าหมาของฉันได้รางวัลไหมล่ะ ได้แน่นอนครับ ผมรับประกัน ใช่ นายพูดถูกแล้ว อยากจะบอกว่า หมาของฉันตัวนี้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะ จากนั้นคุณผู้หญิงก็ได้ให้ผมดูเงินรางวัลครับ ซึ่งน่าจะล้านกว่าบาทแน่นอนครับ โอ้โห สงสัยเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่ามั้ง ที่นายหญิงของผมนั้นถึงรักและเอ็นดูหมาตัวนี้มาก แสนรู้มากเลยนะครับ เธอจึงแสดงความรัก ให้กับหมาตัวนี้ตลอดทางเลยครับ นี่นายอาคม คืนนี้ไม่ต้องกลับบ้านนะ ฉันอยากจะไปเที่ยวที่ริมทะเลนะ ฉันได้เช่าบังกะโลไว้แล้ว นายขับรถไปเลยนะ จากนั้นถึงบังกะโล ผมก็ได้เข้าพักอยู่ที่หลังเดียวกันครับ ซึ่งบังกะโลแห่งนี้เป็นห้องโถงห้องเดียวครับ เธอชอบแบบนั้น เธอบอกว่ามันรู้สึกตื่นเต้นดีครับ คุณผู้หญิงของผมก็ให้ผมเข้าไปนอนที่ห้องเหมือนกันครับ แต่ผมปฏิเสธและก็บอกว่าผมขอนอนอยู่ที่หน้าระเบียงนี่ก็แล้วกันครับ ซึ่งบังกะโลแห่งนี้ไม่ได้มีอะไรกั้นมากเลยนะครับ เป็นกระจกทั้งสี่ทิศเลยครับ มองเห็นถึงข้างนอกและก็ข้างใน โดยคืนนี้นายหญิงของผมก็ได้นอนกับหมาตัวโปรดครับ และก็นอนที่เตียงเดียวกันด้วย ซึ่งผ้าม่านเธอก็ไม่ปิดครับ เธอบอกว่าเธออยากเห็นบรรยากาศค่ำคืนที่ริมทะเลก่อนที่เธอจะนอนครับ เธอนั้นได้ระบายความในใจกับผม ซึ่งเธอก็ได้บอกกับผมว่า เธอคิดถึงสามีของเธอมากเลย อยากจะให้คู่ของเธอนั้นอยู่ด้วยกันเหมือนกับคู่คนอื่น แต่ก็ไม่สามารถทำไปได้ เพราะว่าสามีของเธอโฟกัสที่งานอย่างเดียว และก็ไม่สามารถมอบความสุขให้กับเธอครับ ผมจึงถามว่าเธอไม่เหงาหรอครับ คุณผู้หญิงของผมจึงตอบไปว่า มันก็เหงาบ้างแหละ เพราะเรื่องแบบนั้นฉันชอบอยู่แล้ว แต่ทำไงได้ล่ะ ได้แต่ทำใจแค่นั้นแหละ และจากนั้นนายผู้หญิงของผมก็ได้ถอนหายใจดังๆ เฮือกหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่เธอนั้นจะเข้านอน และเธอก็หลับไปพร้อมกับหมาตัวโปรดของเธอครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมา เราก็เดินทางกลับบ้านกันครับ